ครับก็เมื่อกี้เราเรียนมาเรื่องอะไรกันมาบ้าง จากสองเทปที่ผ่านมาเราเรียนเรื่อง การบวกลบ บวกกับ การเปรียบเทียบถูกไหม เพราะฉะนั้นเทปนี้จะเป็นเทปของแบบฝึกหัดของสองเรื่องนี้ครับคือการบวกลบและการเปรียบเทียบเนาะก็จะเริ่มจากการเปรียบเทียบก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บ การเปรียบเทียบเนาะทีนี้ เนื้อหาของเรื่องนี้หลักๆอยู่ที่เรื่องค่าประจำหลักครับเพราะฉะนั้น พี่ก็จะให้น้องๆนะครับ กระจายครับกระจายทศนิยมต่อไปนี้ กระจายทศนิยมออกมาให้มันเป็นค่าประจำหลักเนาะซึ่ง ก็เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวมีโจทย์ให้สามข้อก็ลองทำดูเดี๋ยวลองทำให้ดูก่อนข้อหนึ่ง ก็วิธีการกระจายนะครับก็คือเอาเลขโดดนะครับไปคูณค่าประจำหลักแล้วก็ใส่วงเล็บไว้เนาะอย่างเช่นเลขหนึ่งเนี่ยค่าประจำหลักคือหนึ่งถูกไหมซึ่งเราเรียนเรารู้กันมาแล้วเนาะว่ามันคือสิบยกกำลังศูนย์ครับ บวกด้วยครับ เลขสี่คืออะไรเอ่ย ไอ้ทุกหนึ่งส่วนสิบถูกไหมฮะ บวกด้วยห้าคูณ สิบยกกำลังสอง นั่นเองซึ่งโอเคนี่คือตัวอย่างที่พี่ทำให้ดูนะทีนี้ข้อสองกับข้อสามเนี่ยพี่จะให้น้องทำเองครับ ก็เดี๋ยวพี่จะทำเฉลยเนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งแอบดูกันก่อนเนาะ ครับก็เป็นอย่างนี้เนาะคือ สองร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งสองเจ็ด สามารถแยกเป็นสองคูณสิบกำลังสองบวกสามคูณสิบบวกเก้าคูณสิบกำลังศูนย์บวกหนึ่งคูณหนึ่งส่วนสิบบวกสองคูณหนึ่งส่วนสิบกำลังสองบวกเจ็ดคูณหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสามครับก็นี่จะเป็นข้อคำตอบข้อสองเนาะต่อไปข้อสามครับ หนึ่งจุดห้า ก็จะเท่ากับหนึ่งคูณสิบกำลังศูนย์ซึ่งขึ้นกับค่าหนึ่งคูณหนึ่งกันแหละบวกกับห้าคูณหนึ่งส่วนสิบครับซึ่งจะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เนาะก็บวกกัน หนึ่งจุดห้า โอเคนี่คือเรื่องของการกระจายทศนิยมออกเป็นค่าประจำหลักครับทีนี้ ก็จะ จบส่วนของแบบฝึกหัดของบทหนึ่งไป ต่อไปแบบฝึกหัดของ หัวข้อที่สอง นี่การบวกลบทศนิยมครับ ก็ จะเป็นโจทย์ทั้งหมดห้าข้อเนาะแต่เดี๋ยวเอานี้ก่อนมาสี่ข้อก่อน จงหาค่าของ x ก็เริ่มจากข้อแรกเลยนะครับ โอเคนะ อ่า นี่คือโจทย์เนาะ ก็พอสก็ไปทำนะครับ ให้เวลาสักห้านาที แต่ว่า ก็ ทำเสร็จแล้วก็มาดูเฉลยนะครับ เริ่มจากข้อแรกครับ ลบ ศูนย์จุดสามสี่ห้า บวก สองจุดแปดเจ็ด ก็หาค่า x ก็ ย้ายไปครับ เนาะ เครื่องหมายบวกมีสมบัติการสลับที่เนาะ เป็นอย่างนี้เนาะ ถูกไหมฮะ ย้ายมา ก็จะได้เท่ากับ สองจุดแปดเจ็ด ลบ ศูนย์จุดสามสี่ห้า นั่นเอง ทีนี้ ลบกันทำยังไงเอ่ย ก็อย่างที่พี่บอกไป จุดให้ตรงกันครับ ตรงนี้เติมศูนย์ได้เนาะ ลบกัน ก็ลบปกตินะครับ ได้ สองจุดห้าสองห้า ครับ เนาะ เท่ากับ x ทีนี้ต่อไปครับ ข้อ ข้อไหนก่อนดี ข้อสองแล้วกัน สามจุดแปดแปด ลบ สองจุดเก้าแปดสี่สาม เท่ากับ x ก็ สามจุดแปดแปด ลบ สองจุดเก้าแปดสี่สาม นั่นเอง ทีนี้เทคนิคเดิมปะครับ เติมศูนย์เพิ่มเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ลบ ตรงนี้เป็นสิบ ตรงนี้เป็นเก้า ตรงนี้เป็นเจ็ดนะครับ เจ็ด ห้า เอ้ย ไม่จบอีก สิบเจ็ด ตรงนี้เป็น เจ็ดแทน ตรงนี้เป็นสอง ตรงนี้เป็นหนึ่งเจ็ด โอเคครับ น่าจะเสร็จแล้ว ศูนย์จุดแปดเก้าห้าเจ็ด ครับ โอเคนะ คิดช้าไม่เป็นไร เอาให้ถูกต้องครับ ตั้งหลักให้ตรงกัน แล้วทำไปเรื่อยๆ ก็อันนี้เป็นเฉลยเนาะ ก็เลยไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเร็วมาก เพราะว่าเป็น เป็นแค่ การบวกลบเลขธรรมดานะครับ ก็เลย ไม่เน้นเนาะ ไม่เน้นนะฮะ ไม่ได้เฉลยเน้นๆ ต่อไป สี่จุดห้า บวก x เท่ากับ สามจุดเก้าเจ็ด บวก ศูนย์จุดหก อยากได้ค่า x ก็ต้องย้าย สี่จุดห้า ไปลบครับ อย่างนี้เนาะ ก็ ก็ ลุยเลยฮะ ก็เป็น สามจุดเก้าเจ็ด บวก ศูนย์จุดหก ได้เป็น ตรงนี้เป็นศูนย์เนาะ ใช้ห้าจุดหนึ่ง สี่จุดห้าเจ็ด ครับ ไม่ต่อ เอาไปลบ สี่จุดห้า ครับ ก็ได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นั่นเอง ครับ แล้วก็ต่อไปข้อสี่ครับ ซึ่งเป็นโจทย์ทักษะข้อข้อสุดท้ายเนาะ สองจุดหกห้าห้า บวก สามจุดเจ็ด เท่ากับ สองลบ x ก็บวกทีละฝั่งครับ ได้ หกจุดสามห้าห้า เท่ากับ สองลบ x ทีนี้อยากได้ค่า x ก็ต้องย้าย x ไปบวกเนาะ ก็หกจุดสามห้ามาลบ ก็ x เท่ากับ สองลบ หกจุดสามห้าห้า ทีนี้ก็ x เท่ากับก็เอาลบหนึ่งลบออกมาครับ ก็จะกลายเป็น หกจุดสามห้าห้าลบสองนั่นเอง โอเคนะ ก็ลบปกติเลยครับ ก็ได้เป็น สี่จุดสามห้าห้า ครับ ก็ได้ x เท่ากับลบ สี่จุดสามห้าห้า นั่นเอง โอเคนะ ลบเลขปกตินะครับ ไม่ ไม่ ไม่ต้องอันนี้มากเนาะ นั่นเองครับ ก็นี่จะเป็นคำตอบของทั้งสี่ข้อเนาะ โอเค ทีนี้ต่อไปก็คือข้อห้าครับ ก้อนหินก้อนหนึ่งชั่งในอากาศหนัก หกสิบเก้าจุดเจ็ดห้าสี่ กรัม ชั่งในน้ำ ชั่งในน้ำหนักนะฮะ ไม่ใช่ชั่งในน้ำหนักเนาะ ชั่งในน้ำหนัก หกสิบสี่จุดศูนย์สองแปด กรัม น้ำหนักของหินในน้ำเบากว่าในอากาศเท่าไหร่ ก็เอาน้ำหนัก อยากรู้ว่าน้ำหนักในน้ำเบากว่าอากาศเท่าไหร่ก็ต้องเอาน้ำหนักของอากาศไปลบใช่ไหมฮะ ก็เป็น หกสิบเก้าจุดเจ็ดห้าสี่ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไม่ลืมที่จะตั้งหลักให้ตรงกัน หลังจากนั้นก็เอามาลบกันนะครับ ก็ อ่า สิบสี่ สี่ หก สอง เจ็ดจุด ห้านั่นเอง ห้าจุดเจ็ดสองหก ครับ โอเคนะ ครับ ก็ห้า ข้อห้าก็เลยตอบ ห้าจุดเจ็ดสองหก นั่นเองครับ โอเค ก็จะจบแบบฝึกหัดของบทที่หนึ่งจุด เอ้ย หัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง นะครับ
คือวิธีการลดอุณหภูมิความเครียดของพี่ เฮ้ย